Close your eyes.
แก้ไข พอบอลไม่เข้าให้สังเกตนะถ้าบอลออกตรงนี้สังเกต ถ้าเราให้ตรงนี้ โดนประจำเลย โดนประจำเพราะว่าอะไรตัวตรงกลางที่บล็อกอ่ะเขายืนอยู่นี่นะเขาแค่ก้าวเดียวได้แล้ว นะครับรวบเพราะถ้าตกตรงนี้ถ้าไม่แม่นจริง เล่นยากมาก ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเขาเพราะเด็กๆเองเนี่ยก็นำข้อบกพร่องนะครับจากเมื่อวานนะครับนำมาแก้ไขกันในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ต้องปรับนะครับปรับแต่ละจุดในข้อเสียเนี่ยเพิ่มให้มันดีขึ้นในแต่ละจุดในเรื่องของระบบที่เรา เทสเมื่อวานมานะครับก็ดีขึ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะดีได้มากกว่านี้นะครับในเรื่องของการเล่น ระบบของเราแล้วก็เตรียมที่จะแข่งขันครับ
ก็มั่นใจขึ้นค่ะเพราะว่าหลังหลังจากที่เราได้ลงทีมกับเกาหลีไปนะคะมันก็เหมือนแบบได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ข้อผิดพลาดที่แบบเอ่อเรื่องการสื่อสารบางอย่างระหว่างเซตเตอร์กับตัวตีหรืออะไรที่แบบเป็นข้อผิดพลาดของทีมเลยค่ะแล้วก็ เอามาแก้ไขแล้วก็ปรับจูนในวันนี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบเพิ่มเทคนิคแท็กติกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างบางลูกที่ว่าเราเราทำเสียเนี่ย เราเราเราไม่ได้เสียจากข้อผิดพลาดเหมือนเดิมแล้วเราเสียจากการที่แบบเช่นบอลแบบมันสวยมากแล้วเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ มัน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 เป็นแบบนั้นมากกว่ามันมันไม่ได้เสียจากการแบบเอ้ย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 บอลกูคิวคิกแล้วเสียเลยค่ะมันมันเสียจากจากการที่เราเหมือนแบบว่า คือทุกอย่างมัน perfect แล้วแบบเราทำพลาดเองอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะก็สำหรับหนูหนูมองว่ามันมันดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราก็ได้คุยกันตลอดค่ะ